สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมและน้องนะครับ วันนี้เราจะมากินส้มตำด้วยกัน วันนี้เรามีตำถาดนะคุณผู้ชม ไม่ได้กินตำถาดนานแล้วนะครับ นี่เลยสตอครับคุณผู้ชมไม่ได้กินสตอนานมากนะครับ แล้วก็มีหมี่นะครับ มีหมูยอ มีแคบหมู มีไข่เค็มนะครับ มีกุ้งด้วยนะครับ โอ้โห หลายอย่างเลยคุณผู้ชม
ครบเครื่อง
มาช้อนนะพี่
ไม่รอแล้วใช่ไหม
<laughs> ไม่รอแล้ว ไม่รอประธานในพิธีแล้วครับผมจัดเลยรอเลยแล้วครับผมทีมน้ำปลาร้าก่อน
โอ้สีเข้มมากเลยอะ โอ้ยพี่เกมถั่วเยอะจังวันเนี้ย
วันนี้ซื้อถั่วมาแล้วก็คั่วแล้วก็โรยเองเลยวันเนี้ย
ไม่ลืมแล้วนะ
<laughs>
มัน
แม่ค้าเขาให้ถั่วมาน้อยไงคุณผู้ชมแล้วเราชอบกินถั่ว
ไม่แบบไม่ถึงใจ
ไม่ถึงใจเราก็ซื้อถั่วมาถั่วลิสงนะครับผมแล้วก็มาคั่วแล้วก็ใส่เยอะๆเลยนะครับผมส้มตำมันจะอร่อยมันจะมันนะ นี่กินกับสตอด้วยคุณผู้ชม
ไม่จะกินสตอนานอร่อยมาก
น่ามากเนาะ มาครับคุณผู้ชมแซ่บๆด้วยกันเลยครับผม ขาเค็ม ส้มตำก็แซ่บมาก
ตำรวมมิตร สูตรเดิม
ผักมีสองอย่าง ถ้าอม
สลัดกับชะอม
ผักบุ้งบะมี อ๋อคนชอบส้มตำมาครับผมคำเล็กๆไม่ได้นะ ส้มตำของชอบนนเลยคุณผู้ชม
ออกมาก็จัดไปสิครับนี่เลย
นั่นงั้น โอ้กีบยากจังละ
เข้ากันมาก
เนี่ยเข้ากันมากถั่วครับคุณผู้ชม
โอ้ตำเด็ดมาก
อร่อยนะ
อร่อยมาก ใส่ถั่วแล้วมันๆเนี่ยพี่เกม
ใช่แล้ว
อร่อยมาก
มือ
กรอบก็หมูกรอบอีก
หมูจอไหม
กรอบกับหมูกรอบ
อันนี้มันบางกว่าไงมันกรอบกว่า
ถ้าฟังเสียง กุ้งสะดุ้งเพียง
ลืมกุ้งเลย <laughs> เป็นยังไง
หวานเจี๊ยบ
กุ้งตัวใหญ่นะวันนี้ แซ่บคักขนาด ป๊าดคุณผู้ชม
ตัวใหญ่มาก
กุ้งลวกพอดีนะไม่กระด้าง กระด้างมันจะไม่นี่นะ
มันจะแห้ง
อันนี้มันกำลังพอดีเลย
ชุ่มฉ่ำ
คุณผู้ชมมาครับผมส้มตำครับ
อร่อยมากตำวันนี้
พี่เจอปลาร้าตวง
อ๋อมีปลาร้าด้วยเหรอเป็นตัวเลยเหรอ ทำไมผมไม่เจอบ้างอ่ะ
อร่อยดี อยากเจอก็ ไปขโมยปลาร้ายายมาเอาไว้นี่สักถุง
โอเคโอ้โอเคเลย <laughs> ยายแบบว่าซื้อมาเป็นกระปุกเลยเดี๋ยวหอบมาสักกระปุก
เอาไปตัวนะมา
เอา
ไปกินส้มตำบ่อยก็แบบ เช็คเลย
ผมหามานานมากนะร้านส้มตำที่มีปลาร้าติดมาเป็นตัวเนี่ย
ไม่ครับส่วนมากเขา
นานๆร้านแถวบ้านผมเคยเจอร้านหนึ่งโอ้โหผมชอบมาก แบบปลาร้ามาเป็นตัวเนี่ย
เดี๋ยวนี้เขาไม่ใส่ปลาร้านี่เขาใส่ปลาร้านี่น้ำเขาต้ม
น้ำต้มสุกมาแล้ว
เมื่อก่อนเขาใส่ปลาร้าเป็นตัว
ร้านเก่าแก่โอ้โหอร่อยมาก
นั่นแหละเขาใส่ปลาร้าเป็นตัว
สุดยอดคุณผู้ชม ปลาร้าเป็นตัวมันผมรู้สึกว่ามันแบบมันได้ฉีกกินเนื้อมันอะอร่อยอะ มัน
เมื่อก่อนผมตำเองผมก็ใส่ปลาร้าเป็นตัวคุณผู้ชม แบบใส่แล้วก็ฉีกกินอย่างเงี้ยนะอร่อยแต่มันก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะมันเป็นของดิบของหมักของดองด้วย
ใช่ แต่เพื่อความอร่อย เรากินได้
อื้อหือ
อืม
แซ่บ สตอกับชะอม <laughs> ขม ขมกับเหม็นมาเจอกัน เป็นไง <laughs>
อืม อืม สตอเม็ดใหญ่ๆนี่น่าจะเอาไปผัด น่าผัดมาก อืม เอาละมันแตกต่างจากกระถินยังไง มันไม่เหม็นเขียวเหมือนกระถิน
ฮะ
กระถินนี่เหม็นเขียวแบบกลิ่นมันแรง อันนี้ไม่ค่อยมีกลิ่น แต่รสชาติคล้ายๆกันเลย ของเลย
ว้าว มีกี่ตัววันนี้
เหมือนจะสองตัวนะผมเห็น
ตัวเดียว เหรอ ตัวมั้ง
ตัวเดียวตัวเดียว
กระดองมัน
อ่ะพี่เอ็ม
อะไร
คนละครึ่ง
แต่พี่เอากระดองนี่
ไปขอสูตรทำปูเขาไหมอร่อยมากเลยอ่ะ
เขาก็ซื้อมา ปูเค็มตลาดไง
อืม
มันไม่ชอบไข่เค็ม
ไม่ค่อยชอบ ชอบกินไข่ขาวมัน
อ่ะ
ไข่แดงไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ผมชอบไข่แดง
แต่ผมกินไข่ขาว อืม
คนอะไรกินไข่ไม่ชอบไข่แดงคุณผู้ชม
ถ้าเป็นไข่ธรรมดาผมชอบทั้งไข่แดงไข่ขาวแต่ว่า อันนี้ผมไม่ค่อยชอบรสชาติไข่แดงเท่าไหร่
พี่ยังไม่ชอบไข่ขาวไข่ขาวมันเค็ม
อ่ะ
ไข่แดงมันมัน
ผมชอบนะ
เออดีพอดีคุณผู้ชมชอบคนละอย่าง
ชอบอะไรเค็ม
<laughs> จะได้ไม่ต้องแย่งกันไง
ๆ <laughs> ดีแล้ว
อีกคนนึงกินอันนี้อีกคนนึงกินนั้นโอ้เยี่ยมเยี่ยม
<laughs> โอเค จะได้ไม่มีของเหลือด้วย
ใช่
อืม
มีปะกินกับมี
กินอยู่ อืม อืม
แต่ตอนยังไม่ใหญ่คุณผู้ชมมันไม่ขมไม่มัน มันต้องใหญ่แล้วก็ขมกว่านี้มันกว่านี้ แก่กว่านี้ ราคาก็แพงเด้อเนี่ยพี่ซื้อมา
แพง
เดี๋ยวปลูกก็10 ไร่คุณผู้ชม ขายสตอ
รวยรวยแล้วนะ
ถ้ามันเป็นฝักนะ
10 ไร่นี่เดือนละ10,000ได้เลย ถึงมั้ยไม่เกิน
เอาเดือนละล้าน
โอ้โห ด่าเลย แต่เมื่อวานผมไปวิ่งอ่ะ เห็นแบบว่า ผักอะไรนะผักขี้กาเต็มเลยเขาปลูกไว้ตรงข้างน้ำเหมือง
เหรอ เหรอ อืม
10 กว่าต้นอ่ะ แล้วมีเขาเรียกว่าอะไรมีฝักทุกต้นเลย
อือ
เอาไหมล่ะพี่เกม
อืม <coughs> คือบ้านผู้ใหญ่นะ
ฮะ
คือบ้านผู้ใหญ่นะ
ไม่หรอก <laughs> เหมือนมันขึ้นเองหรือว่าเขาปลูกเนี่ยแหละ แต่มันขึ้นเยอะมากเลย10 กว่าต้น มีฝักทุกต้นเลย
สูงไหม
ไม่สูง
เหรอ
ต้นประมาณเนี่ย ต้นมะม่วงนี่เลย
อืม รอวันไหนกินลาบก่อนจะบอก
โอเค เยอะมากมันมีเยอะมาก
ฝักแก่ฝักอ่อน
ฝักมันเล็กๆอะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
ฝักอ่อน พาคุณผู้ชม แซ่บคักขนาดเลย
แถวบ้านเนี่ยมีแต่ของกิน
ของกินไม่รู้กินอะไร
ใช่ ผลไม้นี่เยอะมากครับ
อื้อหือ
ตัวเบลอ
นี่แหละไซส์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันเต็มปากเต็มคำคุณผู้ชมแล้วก็ลวกแบบสะดุ้งสะดุ้งอ่ะคุณผู้ชมเนื้อก็จะใสแล้วก็ข้างในอาจจะไม่ค่อยสุกเท่าไหร่
ผมรู้สึกว่าผมจะชอบกินแบบนี้มากกว่าดิบอีกนะ
เนี่ย
มันมีรสชาติอะกุ้งมันมีรสชาติ
ผมชอบไข่
เอาไข่อะไร
แผนกกินไข่ขาว
คัดแยกไข่ขาว
นอน อ้าปากรับเข้าไปสักตัวดิ
ไข่เน้นๆ เข้าไปในปากก็ไข่เน้นๆอ่ะ
มันดิ ไข่เค็มอร่อยมากคุณผู้ชม ไข่เค็ม
แม่ด่านะกินอย่างเงี้ย
ไม่ได้หรอก
<laughs>
เราซื้อมาเอง <laughs> จริงๆเมื่อก่อนอ่ะคุณผู้ชม บ้านเราจนอ่ะเนาะ กินตอนเช้าก็ไข่เค็มกินน้อยๆ
ไข่
ข้าวเหนียว
เพราะว่าไข่ขาวมันแบบว่ารสชาติมันค่อนข้างเค็มไงมันกินได้เยอะไม่ได้ เรากินกับข้าว
กินเปลืองไม่ได้โดนแม่ด่า
ผมก็เป็น
ไม่มีตังค์ซื้อเมื่อก่อน
กินข้าวให้เยอะกว่ากับ แต่อย่างนี้เรากินกับไม่กินข้าว
อ้าว อยากกินหมดเหรอลงมาเนี่ย
ยังไม่หมดยังไม่หมด
เนาะ ชอบกินไข่
พอแล้วพี่เกมผมเริ่มแบบว่าอันนี้แล้วกินเยอะมันเค็ม กินเยอะมันเค็มนะผมกินเยอะๆก็ไม่ไหวนะแต่กินมันก็อร่อยอ่ะ
ชอบกินนะคนชอบกินต้องกินเยอะนะคุณผู้ชม
แกล้งกันอ่ะ พี่เกมรู้ว่ามันเค็มมากอ่ะ
ไม่ได้แกล้ง วันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับผมมากินส้มตำด้วยกันนะครับผมวันนี้ก็แซ่บมากๆเลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพบเจอกับผมและน้องนอนในวันนี้ลาก่อนสวัสดีคร
สวัสดีครัับเช้าๆก็ได้ไม่มีใครรีบหรอกพี่เกม
บ
หมูกรอบ
เวลาที่รีบแบบไม่เคยรอใคร
<laughs>